สวัสดีครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนความคิดผมไปเลย จากคนที่คิดว่าตัวเองสายแข็ง ทำงานกลางคืนบ่อย เจอมาก็เยอะ จนกระทั่งเจอ คืนนั้น อาชีพอย่างผมนะครับ ช่างประปาอิสระ งานมันไม่เลือกเวลาอยู่แล้ว ท่อแตกตีหนึ่ง น้ำรั่วตีสาม นี่คือเรื่องปกติผมชินกับการต้องลุกไปทำงานในขณะที่คนอื่นเขากำลังหลับสบาย และคืนนั้นก็เหมือนกัน ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ เกือบห้าทุ่มแล้วล่ะครับ โทรศัพท์ผมดังขึ้น เบอร์แปลก แต่ผมก็ต้องรับเพราะมันคืองาน ปลายสายเป็นเสียงค่อนข้างมีอายุ ฟังดูร้อนรนมาก เขาแนะนำตัวว่าเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ชานเมืองนี่แหละครับเขาบอกว่าตอนนี้ที่โรงเรียนมีปัญหาใหญ่ ท่อประปาน่าจะแตก น้ำมันไหลท่วมออกมาจากใต้อาคารพลศึกษาเยอะมาก กลัวว่ามันจะเข้าห้องเก็บอุปกรณ์กีฬาที่เพิ่งเบิกงบมาใหม่ ผมก็รับปากไปตามปกติ คิดแค่ว่าก็คงเป็นงานด่วน ปิดวาล์วหาท่อแตก ซ่อมแล้วก็กลับบ้านนอนผมขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจไปถึงโรงเรียนใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ บรรยากาศแรกที่เห็นคือความมืด โรงเรียนตอนกลางคืนนี่มันวังเวงกว่าที่คิดนะครับ มีแต่ไฟจากป้อมยามตรงประตูรั้วที่เปิดสว่างอยู่ ลุงยามโบกมือให้ผมผ่านเข้าไปแบบง่ายๆ เหมือนรู้เรื่องอยู่แล้ว ผมขี่ลัดเลาะไปตามทางคอนกรีตเก่าๆ จนถึงโซนด้านหลังที่เป็นอาคารพลศึกษามันเป็นอาคารปูนชั้นเดียว กว้างๆ ที่แยกตัวออกมาจากตึกเรียนหลักๆ อย่างชัดเจน และที่สำคัญ มันมืดตื้อเลยครับ ผมเห็นแสงไฟฉายวับวาบอยู่ตรงบันไดหน้าอาคาร ครูใหญ่ที่โทรหาผม พร้อมกับครูผู้ชายอีกคน น่าจะชื่อครูพละ ยืนรอผมอยู่ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด มาแล้วล่ะครับช่าง ทางนี้เลยครับ น้ำมันออกมาไม่หยุดเลยเขาชี้ไฟฉายไปอีกมุมหนึ่งครับ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นเหมือนบ่อน้ำขนาดย่อมๆไปแล้ว เสียงน้ำไหลซ่าๆดังกลบเสียงจิ้งหรีดจนหมด วาล์วหลักอยู่ไหนครับครู ผมต้องปิดน้ำก่อน ผมถามพลางวางกล่องเครื่องมือ ครูใหญ่ส่ายหน้า เราลองปิดตัวหลักหน้าโรงเรียนแล้ว แต่มันไม่หยุด มันน่าจะมีวาล์วแยกของโซนนี้อีกตัวแล้วครูพละก็พูดแทรกขึ้นมา ด้วยน้ำเสียงอ่อยๆ มันมีครับ แต่มันอยู่ในนั้น เขาชี้ไฟฉายไปอีกทางหนึ่งครับ สุดทางเดินของอาคารพลศึกษา ที่เกือบจะติดกับแนวป่าละเมาะหลังโรงเรียน มีอาคารปูนเล็กๆเก่าๆอีกหลังหนึ่งตั้งอยู่ มันคือห้องน้ำครับ เป็นห้องน้ำแบบเก่าที่สร้างแยกออกมาต่างหาก สภาพคือต้องไม่ต้องบอกว่าร้างมานานแค่ไหน เถาวัลย์เลื้อยพันจนแทบจะกลืนตัวตึก กระจกบานเกล็ดแตกไปหลายบาน วาล์วใหญ่ที่คุมโซนนี้ทั้งหมด มันอยู่ข้างในห้องน้ำชายห้องในสุดครับช่าง แต่ห้องน้ำนี้เราปิดตายมาสิบกว่าปีแล้วนะ ผมมองหน้าครูทั้งสองคน พวกเขามีท่าทีแปลกๆ เหมือนไม่อยากเข้าใกล้ที่นั่น แต่สำหรับผมมันคืองานครับ น้ำยิ่งไหลค่าเสียหายยิ่งเยอะ งั้นผมขอไปดูหน่อยครับ มีกุญแจไหม ครูใหญ่ยื่นพวงกุญแจเก่าๆที่สนิมเขรอะมาให้ผม ดอกนี้ครับช่าน แต่ระวังหน่อยนะ ข้างในมันมืด แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมพยักหน้ารับ เดินลุยน้ำที่เริ่มเจิ่งนองพื้นไปยังห้องน้ำร้างหลังนั้น ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ กลิ่นอับชื้น กลิ่นสาบปูนเก่า และกลิ่นเหมือนอะไรเน่ามันยิ่งชัดขึ้นเรื่อยๆ เสียงน้ำที่รั่วมันดังมากครับ แต่น่าแปลก ที่พอผมมายืนอยู่ตรงประตูไม้ผุของห้องน้ำชาย ผมกลับได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา มันเป็นเสียงน้ำเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เสียงน้ำไหลซ่าซ่า มันเป็นเสียง ติ๋ง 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 เหมือนน้ำหยดลงบนพื้นกระเบื้องที่แห้งสนิท ทั้งๆที่ข้างนอกนี่น้ำท่วมขนาดนี้ ผมยืนอยู่หน้าประตูไม้เก่าๆนั่นสักพัก พยายามสลัดความรู้สึกแปลกๆออกไป ก็แค่ห้องน้ำร้าง งานก็คืองาน ผมส่องไฟฉายไปที่แม่กุญแจ มันเป็นแบบคล้องห่วงที่เก่าจนสนิมแดงเถือกไปหมด ผมเสียบกุญแจที่ครูใหญ่ให้มา ลองบิดดู ติดครับ มันฝืดมาก ผมต้องออกแรงโยกซ้ายโยกขวาอยู่สองสามครั้ง จนได้ยินเสียงกลไกข้างในมันดังแกรกเบาๆ ก่อนที่แม่กุญแจจะดีดผึงออกมา วินาทีที่ผมดึงประตูไม้บานนั้นเปิดออก กลิ่นครับ กลิ่นมันปะทะหน้าผมจังๆ มันไม่ใช่แค่กลิ่นอับชื้นแบบที่ผมได้กลิ่นตอนแรก แต่มันเป็นกลิ่นสาบที่รุนแรงกว่านั้นมาก กลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหมือนของหมัก กลิ่นปัสสาวะที่แห้งกรังสะสมมานาน และที่แย่ที่สุดคือกลิ่นคาว มันเหมือนกลิ่นสนิมเหล็กผสมกับกลิ่นอะไรสักอย่างที่ผมไม่อยากจะนึกถึง ผมยกแขนเสื้อขึ้นมาปิดจมูก แทบจะพังงะถอยหลัง ผมเปิดไฟฉายคาดหัวที่พกติดตัวมาตลอด ลำแสงมันสาดส่องเข้าไปในความมืดทึบ เผยให้เห็นสภาพที่ ต้องเรียกว่าเละเทะครับ พื้นกระเบื้องที่เคยเป็นสีขาวตอนนี้กลายเป็นสีน้ำตาลหม่น สกปรกจนดูไม่ออกว่าเปียกหรือแห้ง เพดานมีแต่หยักใยหนาเตอะห้อยย้อยลงมาเหมือนม่านผืนใหญ่ ทางซ้ายมือเป็นแผงโถปัสสาวะชายที่เหลืองอ๋อย คราบเกาะจนน่าขยะแขยง ถัดเข้าไปเป็นห้องส้วมแบบนั่งยองครับ เรียงกันไปประมาณ สี่ห้า ห้อง ประตูไม้ผุบางห้องก็พังหลุดออกมา บางห้องก็ปิดสนิท เสียงน้ำรั่วซ่าจากข้างนอกยังดังอยู่ แต่ในนี้มันเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงติ๋ง ติ๋ง ติ๋ง ชัดเจนมาก มันดังมาจากข้างในสุดครับ ผมพยายามเพ่งมองหาก่อนว่า วาล์วที่ครูเขาว่ามันอยู่ตรงไหน ปกติมันต้องอยู่ตรงผนังที่เห็นชัดๆ แต่ผมไม่เห็นเลย หรือว่าห้องในสุดที่ครูใหญ่พูด มันหมายถึงห้องส้วมห้องในสุด ผมตัดสินใจเดินลึกเข้าไปครับ เสียงรองเท้าบูทของผมเหยียบย่ำลงบนเศษใบไม้แห้งกับขยะอะไรสักอย่างที่กรอบแกรบ อากาศในนี้มันเย็นยะเยือกผิดปกติครับ ผมสาดไฟฉายสำรวจไปทีละห้อง ห้องแรกว่างเปล่า มีแต่โถส้วมแตก ห้องสองว่าง ห้องสามประตูปิด ผมลองผลักดู มันก็เปิดออก ข้างในไม่มีอะไร จนกระทั่งผมมาถึงห้องสุดท้าย ห้องในสุด ประตูมันแง้มอยู่ครับ แสงไฟฉายจากหัวผมลอดผ่านช่องแคบนั้นเข้าไป และเสียงติ๋งติ๋งติ๋งที่ผมได้ยินมาตลอด มันดังมาจากในห้องนี้แน่นอน ผมกลืนน้ำลายลงคอเหนียวเหนียวเอาวะ ต้องรีบปิดน้ำ ผมใช้ปลายเท้าเขี่ยประตูให้มันเปิดกว้างขึ้น ทันทีที่ประตูเปิด เสียงน้ำหยดหยุดลงทันทีครับ หยุดแบบกริบไปเลย ผมสาดไฟฉายเข้าไปดู โล่งครับ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ที่แปลกคือ โถส้วมในห้องนี้มันดูสะอาดกว่าห้องอื่นอย่างเห็นได้ชัด แล้วตรงพื้นกระเบื้อง มีรอยน้ำหยดเป็นวงเล็กๆ เปียกใหม่อยู่จริงๆ เหมือนมีคนเพิ่งมาสลัดน้ำอะไรสักอย่างทิ้งเอาไว้ ผมขมวดคิ้ว แล้ววาล์วอยู่ไหนล่ะ ผมส่องไฟฉายไปรอบๆอีกครั้ง จนกระทั่งสายตาผมเหลือบไปเห็นบางอย่างที่ผนังด้านหลังสุดของห้องน้ำ มันไม่ใช่ห้องส้วมครับ แต่มันเป็นประตูเหล็กบานเล็กๆ ที่โดนทาสีเขียวทับไว้จนกลืนไปกับผนังที่ขึ้นรา มันคือห้องเก็บของหรือห้องช่าง ห้องในสุดจริงๆ มันต้องอยู่ตรงนี้ ผมเดินไปที่ประตูเหล็กนั่น มันไม่มีกลอน ใช้สลักคล้องไว้เฉยๆ ผมดึงสลักออกแล้วกระชากประตูเปิด เสียงบานพับเสียดสีกันดังลั่นจนผมสะดุ้ง ข้างในเป็นห้องแคบๆมืดๆ และแน่นอนครับ ผมเจอแล้ว วงล้อวาล์วสีแดงอันใหญ่ที่ผมตามหา มันอยู่ท่ามกลางท่อแป๊บที่พันกันยุ่งเหยิง ผมถอนหายใจโล่งอก รีบมุดตัวเข้าไปในห้องแคบๆนั้น กลิ่นสนิมเหล็กในนี้แรงมาก ผมใช้มือทั้งสองข้างจับที่วงล้อวาล์วเตรียมจะออกแรงหมุน และในจังหวะนั้นเองครับ จังหวะที่ผมกำลังจะบิดมัน ปั้ง เสียงประตูดังลั่นมาจากข้างนอก ไม่ใช่ประตูห้องเก็บของที่ผมอยู่ แต่เป็นเสียงประตูห้องส้วมห้องในสุดที่ผมเพิ่งเดินออกมา มันกระแทกปิดเองอย่างแรง แล้ว ติ๋ง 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 เสียงน้ำหยด มันกลับมาดังอีกครั้ง แต่คราวนี้มันดังรัวและเร็วกว่าเดิมมากครับ
วินาทีที่เสียงประตูห้องส้วมนั่นกระแทกปิด ผมแข็งทื่อไปเลยครับ ขนทั้งตัวมันลุกพรึบขึ้นมาพร้อมกัน ห้องเก็บของแคบๆนี่มันอับจนแทบไม่มีอากาศหายใจอยู่แล้ว พอเจอแบบนี้เข้าไป ผมแทบจะลืมวิธีหายใจไปชั่วขณะ ไฟฉายคาดหัวผมยังส่องไปที่วาล์วสีแดงแป๊ดตรงหน้า แต่สมาธิผมทั้งหมด มันไปอยู่ที่ข้างนอกนั่น อยู่ที่เสียง ติ๊ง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 ที่มันดังรั่วและเร็วยังกับมีคนเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ แต่มันไม่ใช่เสียงก๊อก มันยังเป็นเสียงหยดอยู่นะ แต่มันถี่มากจนแทบจะกลายเป็นเสียงเดียวกัน ผมพยายามบอกตัวเองในใจครับ ลม ลมมันคงพัดประตูผุๆนั่นปิดเอง แต่มันจะเป็นลมไปได้ยังไง ในเมื่อที่นี่มันคือห้องน้ำที่เกือบจะปิดทึบ ทางเข้าก็อยู่ตั้งไกล แถมตัวผมก็มุดเข้ามาอยู่ในห้องนี้อีก ไม่มีช่องลมที่ไหนแรงขนาดนั้นแน่ๆ ผมกลืนน้ำลายฝืดๆลงคอ พยายามรวบรวมสติกลับมาที่งาน ปิดน้ำ ปิดน้ำแล้วรีบออกไปจากที่นี่ ผมตะโกนบอกตัวเองในหัว ผมใช้มือทั้งสองข้างจับที่วงล้อวาล์วอีกครั้ง ออกแรงสุดชีวิตอีดเสียงโลหะเสียดสีกันดังแสบแก้วหู มันฝืดและแน่นมากครับ เหมือนมันไม่ได้ถูกหมุนมาเป็นสิบสิบปีอย่างที่ครูเขาว่าจริงๆ ผมกัดฟัน เกร็งแขนจนเส้นเลือดปูด กลิ่นสนิมเหล็กคลุ้งจนผมเวียนหัว แต่ผมหยุดไม่ได้ และตอนที่ผมกำลังออกแรงบิดมันอยู่นั่นเอง เสียงน้ำหยด ติ๋ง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 ที่ดังรัวๆอยู่ข้างนอก มันหยุดครับ หยุดแบบกริบ ทุกอย่างเงียบสนิท มีแค่เสียงลมหายใจฟืดฟาดของผม กับเสียง อีด อาร์ดของวาล์วที่ผมกำลังสู้กับมันอยู่เท่านั้น ความเงียบแบบนี้มันน่ากลัวกว่าตอนมีเสียงอีก มันเหมือนมีคนกำลังจ้องฟังผมอยู่ แล้วผมก็ได้ยิน ครืด ครืด มันไม่ใช่เสียงน้ำ มันไม่ใช่เสียงลม มันเป็นเสียงเหมือนมีคนเอาอะไรแข็งๆ มาลากครูดไปกับพื้นซีเมนต์ช้าๆ มันดังมาจากข้างนอกประตูเก็บของนี่แหบ ดังมาจากในห้องส้วมห้องในสุด ห้องที่ประตูปิดไปเองนั่นแหละครับ มันเป็นเสียงลากที่เนิบนาบ แต่หนักแน่น เหมือนคนกำลังใช้เล็บ หรือบางทีอาจจะเป็นเล็บที่ไม่ใช่ของคน ขูดไปตามรอยแตกของพื้นกระเบื้อง หัวใจผมเต้นเหมือนจะหลุดออกมาจากอก ชิบหายแล้วสบถในใจ กูไม่ได้อยู่คนเดียว ตอนนี้ความกลัวมันพุ่งขึ้นมาจุกที่คอหอย อะดรีนาลีนมันฉีดพล่านไปทั้งตัว ผมเลิกสนใจเสียงนั่นแหละครับ ผมทุ่มแรงทั้งหมดที่มีไปที่วาล์ว บิดมันแบบไม่คิดชีวิต อืด แกรก ในที่สุด วาล์วก็ขยับครับ มันหมุนตามแรงผมแล้ว ผมได้ยินเสียงน้ำที่ไหลซ่าๆอยู่ไกลๆ น่าจะเป็นจุดที่รั่วข้างนอก มันเริ่มเบาลง เบาลง จนเกือบจะเงียบ ผมทำสำเร็จแล้ว และทันทีที่เสียงน้ำรั่วข้างนอกเริ่มสงบลง เสียงครืดที่ดังอยู่ในห้องส้วมนั่น ก็หยุดตามไปด้วยครับ ตอนนี้ ความเงียบที่แท้จริงกลับเข้ามาปกคลุมอีกครั้ง ผมรีบหมุนวาล์วปิดจนสุดให้แน่ใจ เหงื่อผมแตกพลั่กเต็มผาก ผมต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่การจะออกไปได้ ผมต้องเปิดประตูเหล็กบานนี้ แล้วเดินผ่านหน้าห้องส้วม ห้องนั้น ห้องที่ประตูกำลังปิดสนิท และมีบางอย่างที่เพิ่งหยุดส่งเสียงไปเมื่อกี้ อยู่ข้างใน ผมค่อยๆเอื้อมมือไปแตะสลักประตูเหล็ก หายใจเข้าลึกๆ แมะ เสียงมันดังขึ้นมาอีกครับ แต่มันไม่ใช่เสียงติ๋ง มันเป็นเสียงของเหลวข้นๆที่หยดลงบนพื้น ดังแมะ แล้วก็เงียบไป และเสียงแมะที่ว่านั่น มันดังอยู่ตรงหน้าประตูห้องเก็บของที่ผมนั่งอยู่เลยครับ
ในห้องเก็บของที่มืดและอับชื้นนี่ ผมกลายเป็นหินไปแล้วครับ มือผมยังค้างอยู่ที่สลักประตูเหล็ก แต่ทั้งตัวมันแข็งทื่อไปหมด แมะ เสียงนั้นมันชัดเจนมากครับ มันไม่ใช่เสียงน้ำหยดแบบติ๋งที่ผมได้ยินในห้องส้วม แต่มันเป็นเสียงของเหลวที่ข้นและหนืดกว่านั้น ตกกระทบลงบนพื้นปูนที่แห้งสนิท แล้วตำแหน่งที่มันดัง มันอยู่แค่ แค่หน้าประตูเหล็กบานนี้เท่านั้น ห่างจากหน้าผมไปไม่ถึงคืบ แค่มีประตูบานนี้กั้นอยู่ กลิ่น กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นสาบเน่าที่ผมได้กลิ่นจางๆตอนแรก ตอนนี้มันรุนแรงขึ้นมากครับ มันตลบอบอวนอยู่ในอากาศที่แทบไม่มีให้หายใจนี่ ราวกับว่าต้นตอของกลิ่นมันย้ายมาจ่ออยู่ที่หน้าประตูนี้แล้ว เสียง คลืด หายไป เสียงติ๋งก็หายไป เหลือแค่ความเงียบที่หนักอึ้งกับเสียงหัวใจของผมเองที่เต้นดังเหมือนกรองรบอยู่ในอก ผมต้องออกไป ผมบอกตัวเองอย่างนั้น ผมจะมาตายในห้องเก็บของแคบๆนี่ไม่ได้ ครูใหญ่กับครูพละก็รออยู่ข้างนอก ผมปิดน้ำสำเร็จ ภารกิจผมจบแล้ว ผมแค่ต้องเปิดประตูนี้แล้ววิ่งออกไป ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี ค่อยๆลดไฟฉายคาดหัวลงต่ำ ส่องให้ลำแสงมันผ่านช่องว่างเล็กๆใต้บานประตูเหล็ก ผมแทบหยุดหายใจ ตรงผืนปูนที่ผมควรจะเห็นเป็นสีเทาหม่นๆ ตอนนี้มันกลับมีแอ่งของเหลวสีดำคล้ำข้นๆ มันคือแอ่งที่เกิดจากเสียงแมะเมื่อกี้นี้ และมันกำลังขยายวงกว้างขึ้นช้าๆ มันยังหยดอยู่ครับ แมะ แมะ มันไม่ได้มาจากในห้องส้วม มันมาจากข้างบนครับ บางอย่างมันอยู่บนเพดาน อยู่บนเพดานหน้าห้องเก็บของที่ผมนั่งขดตัวอยู่นี่ มันรอผมอยู่ตรงนั้น วินาทีนั้น ความกลัวทั้งหมดมันพุ่งทะลุขีดจำกัดไปแล้วครับ ผมไม่คิดอะไรอีกต่อไป สัญชาตญาณดิบมันสั่งให้ผมหนีเท่านั้น ผมสูดหายใจเข้าลึกสุดปอด และผมก็ถีบครับ ผมใช้เท้าทั้งสองข้างยันผนังด้านหลัง แล้วถีบร่างกระแทกประตูเหล็กบานนั้นออกไปสุดแรงเกิด โครม ประตูเหล็กกระแทกกับผนังห้องน้ำด้านนอกดังลั่น ร่างผมพุ่งถลาออกมาจากห้องเก็บของ และไฟฉายคาดหัวของผมก็สาดตรงไปที่เพดานห้องน้ำโดยอัตโนมัติ ภาพที่ผมเห็นตรงหน้า มันจะติดตาผมไปจนวันตายครับ บนเพดานที่เต็มไปด้วยหยักไย่และรอยราดำ มัน มันอยู่ตรงนั้นครับ มันคือร่างของอะไรสักอย่างที่ซีดขาวจนเกือบเป็นสีครีม ผอมเกร็งจนเห็นซี่โครงเป็นซี่ๆ มันเกาะติดอยู่กับเพดานเหมือนตุ๊กแก แต่ขนาดมันเท่าคน หรืออาจจะใหญ่กว่า ผมยาวสีดำสนิทเปียกโชก ห้อยรุ่งริ่งลงมาเกือบถึงพื้น และของเหลวสีดำคล้ำข้นๆนั่น มันหยดลงมาจากปลายผมของมันนั่นเอง และจังหวะที่ไฟของผมสาดไปกระทบ มันหยุดนิ่งไปชั่วอึดใจ ก่อนที่หัวของมันจะเงยขึ้นมา ไม่สิ มันห้อยหัวอยู่ มันคือการแหงนหน้าขึ้นมาสบตากับผมในท่าที่กลับหัว ผมไม่เห็นหน้ามันชัดหรอกครับ เพราะผมยาวๆนั่นมันปลกหน้าอยู่ แต่สิ่งที่ผมเห็นและจะไม่มีวันลืมคือดวงตาครับ ดวงตาสีขาวขุ่นคู่หนึ่งที่เบิกกว้างอยู่ในความมืดใต้เส้นผม มันจ้องทะลุแสงไฟฉายของผม มันจ้องมาที่ตาของผมเลย อาผมไม่รู้ว่านั่นเสียงผมหรือเสียงอะไร แต่ผมกรีดร้องออกมาดังที่สุดในชีวิต ผมไม่สนใจอะไรอีกแล้ว ผมล้มลุกคลุกคลานพุ่งตัวไปที่ประตูทางออกของห้องน้ำผีนั่น และผมก็ได้ยินเสียงสุดท้ายตามผมมา แผลบ ซ่า มันเป็นเสียงเหมือนก้อนเนื้อหนักๆที่ตกจากที่สูง ลงมากระแทกกับพื้นปูนที่เปียกแฉะ มัน มันโดดลงมาแล้วครับ
ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ผมวิ่งผ่านประตูห้องน้ำนั่นออกมาได้ยังไง มันเหมือนสมองผมตัดการรับรู้ทุกอย่างทิ้งไปหมดแล้ว เหลือแค่ขาสองข้างที่ก้าวแบบไม่คิดชีวิต ผมไม่ได้หันกลับไปมอง ผมไม่กล้า ผมไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่ามันกำลังตามผมมาหรือเปล่า เสียงแผลบ ซ่า นั่นมันยังก้องอยู่ในหูผม มันคือเสียงที่บอกผมว่า ระยะห่างระหว่าง ความตายกับชีวิต มันถูกย่นเข้ามาจนแทบจะติดหลังผมอยู่แล้ว ผมวิ่งผ่าความมืด วิ่งลุยน้ำที่เจิ่งนองตรงอาคารพละศึกษาโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ผมเห็นแสงไฟฉายสองดวงส่องวูบวาบอยู่ที่เดิม ครูใหญ่กับครูพละยืนรออยู่ ช่าง ช่างเป็นอะไรไป เสียงครูใหญ่ตะโกนมาก่อนตัว ผมพุ่งเข้าไปหาพวกเขาสองคนเหมือนคนเสียสติ ปิดแล้ว ผมปิดน้ำแล้ว ผมจะกลับ ผมจะกลับเดี๋ยวนี้ ผมตะโกนใส่หน้าพวกเขา เนื้อตัวผมสั่นเทาไปหมด เหงื่อผสมอะไรไม่รู้ท่วมตัวผม กลิ่นเหม็นคาวในนั้นมันยังติดจมูกผมอยู่เลย ครูใหญ่กับครูพละมองหน้าผมด้วยความตกใจสุดขีด หน้าผมคงซีดเป็นกระดาษไปแล้ว ช่าง ช่างเจออะไรมา ครูพละถามเสียงสั่นๆ อย่าถาม อย่าเข้าไป ห้ามใครเข้าไปที่นั่นอีกเด็ดขาด ผมควบคุมตัวเองไม่อยู่แล้ว เอากุญแจคืนไป ล็อกมันไว้ โบกปูนทับไปเลยยิ่งดี ผมยัดกุญแจสนิมเขรอะนั่นคืนใส่มือครูใหญ่ เขารับไปแบบงงๆ น้ำ น้ำมันหยุดไหลแล้วอยู่จริงด้วยครูใหญ่พูดพลางส่องไฟไปที่พื้น ซึ่งระดับน้ำเริ่มนิ่งแล้ว แต่ผมไม่สนใจแล้วครับ ผมรีบเดินจ้ำอ้าวไปที่มอเตอร์ไซค์คว้ากล่องเครื่องมือที่วางทิ้งไว้ แต่เดี๋ยวนะ กล่องเครื่องมือผม ผมวางมันไว้หน้าห้องน้ำนั่นก่อนจะเข้าไป ผมชะงักกึก ไม่ ผมไม่กลับไปเอา ผมทิ้งมันไว้ตรงนั้นแหละ เรื่องเงิน เดี๋ยวผมโทรมาแจ้ง ผมต้องไปแล้ว ผมพูดแค่นั้น กระโดดขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์บิดกุญแจ สตาร์ทเครื่อง เสียงท่อดันกระหึ่มขึ้นมา ผมบิดคันเร่งออกตัวจากตรงนั้นทันที แสงไฟหน้าสาดผ่านอาคารพลศึกษา สาดผ่านทางเดินมืดๆ และสาดไปกระทบกับทางเข้าห้องน้ำร้างนั่น เป็นวินาทีสุดท้าย ผมสาบานได้ครับ ว่าผมเห็นเส้นผมสีดำยาวๆ เปียกๆ มันลากยาวออกมาจากช่องประตูห้องน้ำร้าง กองอยู่บนพื้นตรงที่ผมเคยวางกล่องเครื่องมือไว้ คืนนั้น ผมขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านยังไง ผมแทบจะจำไม่ได้เลยครับ ผมรู้สึกเหมือนมีกลิ่นคาวนั่นมันตามผมมาตลอดทาง ลมที่ปะทะหน้ามันไม่ได้ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นเลยครับ มันกลับพากลิ่นอับชื้น กลิ่นสนิมเหล็กนั่นกลับมาตอกย้ำผมตลอดเวลา ผมคอยแต่เหลียวมองกระจกหลัง กลัว กลัวว่าจะเห็นดวงตาสีขาวขุ่นคู่นั้นจ้องกลับมา หลังจากคืนนั้น ผมจับไข้หัวโกรนไปสามวันเต็มครับ ผมนอนละเมอกรีดร้องแต่คำว่า มันอยู่บนเพดาน มันอยู่บนเพดาน จนที่บ้านต้องไปนิมนต์พระมาพรมน้ำมนต์ให้ หลังจากหายไข้ ผมโทรไปหาครูใหญ่คนนั้น ผมบอกแค่ว่าผมทำเครื่องมือตกน้ำหายไปหลายชิ้น ขอเบิกค่าเสียหายเพิ่ม เขาตกลงโอนเงินมาให้ผมทันที โดยไม่ถามอะไรผมสักคำ และผมก็ไม่เคยถามเขากลับไปเช่นกันว่า เกิดอะไรขึ้นกับห้องน้ำนั่น หรือว่าเรื่องเล่าที่นั่นมันคืออะไร ทุกวันนี้ผมยังเป็นช่างประปาอยู่ครับ แต่ผมสาบานกับตัวเองเลยว่า ผมไม่รับงานกลางคืนอีกแล้ว โดยเฉพาะถ้าเป็นโรงเรียนหรือสถานที่เก่าๆ ผมยอมเสียรายได้ดีกว่าต้องไปเสี่ยงเจออะไรแบบนั้นอีก ภาพมันที่ห้อยหัวลงมา ดวงตาสีขาวขุ่นที่จ้องผม และเสียงแผลบสุดท้ายนั่น มันยังคงชัดเจนอยู่ในหัวผม มันทำให้ผมรู้ว่า บางสถานที่เขาไม่ได้อยากให้เราเข้าไปยุ่ง และบางก๊อกมันก็ไม่ควรมีใครไปปิดมันครับ ขอบคุณครับ